ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง WA Auto Review ช่องที่เราจะพาคุณไปสัมผัสการรีวิวมอเตอร์ไซค์และยานยนต์ที่ละเอียดที่สุด เพื่อให้คุณได้รู้ทุกมุมทุกความรู้สึกและทุกแรงบันดาลใจของรถคันต่อไปที่คุณฝันถึง วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในมอเตอร์ไซค์สายแอดเวนเจอร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดจาก Suzuki กับ 2026 Suzuki V-Strom 650 สีเหลืองใหม่ล่าสุดรถที่สร้างชื่อมาอย่างยาวนานในโลกของการเดินทาง ทั้งบนถนนและทางไกลหากคุณคือคนที่รักอิสระรักการขับขี่ และอยากได้รถที่ทำได้ทุกอย่างรีวิวนี้คือสำหรับคุณแน่นอน อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง WA Auto Review ของเราไว้เพื่อไม่พลาดทุกคลิปรีวิวสุดพิเศษจากเรา เริ่มกันที่สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาทันที นั่นคือดีไซน์ของมันซูซูกิยังคงเอกลักษณ์ของ V-Strom เอาไว้อย่างครบถ้วนแต่เพิ่มเติมความสดใหม่และความเฉียบคมเข้าไป สีเหลืองที่เห็นนี้ไม่ได้เป็นแค่สีธรรมดา แต่มันคือการสื่อถึงจิตวิญญาณของซูซูกิในการแข่งขันแรลลี่และสายลุยความเป็นเอกลักษณ์ของแฟริงด้านหน้าแบบ Beak Style หรือจองอยปากระหนก กระจกบังลมสูง และแฟริงข้างถังที่บึกบึนสร้างความรู้สึกดุดันและพร้อมลุยทุกเส้นทาง เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ลื่นไหลและมีฟังก์ชันในตัว มันไม่ได้แค่สวยแต่ยังช่วยเรื่องแอโรไดนามิกอย่างเห็นได้ชัด กระจกบังลมถูกปรับปรุงใหม่ให้ลดแรงลมได้ดียิ่งขึ้นเมื่อขับด้วยความเร็วสูง ทำให้การเดินทางไกลรู้สึกสบายขึ้นซูซูกิตั้งใจออกแบบให้การไหลของลมผ่านตัวผู้ขับขี่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเพื่อลดความเหนื่อยล้า ท่านั่งของ V-Strom 650 ยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมเบาะนั่งนุ่มและกว้างรองรับทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้อย่างดีซูซูกิปรับปรุงฟองน้ำและการเย็บเบาะให้แน่นและสบายขึ้น ทำให้ขี่ได้นานโดยไม่เมื่อยเบาะมีความสูงกำลังดีเหมาะกับผู้ขับขี่หลากหลายสรีระ บาร์แฮนด์กว้างและอยู่ในตำแหน่งที่ควบคุมง่าย ให้ความมั่นใจทั้งเวลาเลี้ยวในโค้งหรือขับในเมือง คุณภาพงานประกอบของซูซูกิยังคงไว้ใจได้ทุกจุดตั้งแต่การเข้ารูปของชิ้นแฟริง การพ่นสีไปจนถึงรายละเอียดเล็กๆ อย่างกระจกมองข้างการ์ดแฮนด์และที่พักเท้าทุกชิ้นสัมผัสได้ถึงมาตรฐานระดับญี่ปุ่น สีเหลืองเมทัลลิกของตัวรถสวยโดดเด่นเมื่อสะท้อนกับแสงแดด ให้ความรู้สึกทั้งหรูและพร้อมลุยในเวลาเดียวกัน เข้าสู่หัวใจของรถคันนี้ เครื่องยนต์ซูซูกิยังคงใช้เครื่องยนต์ V-Twin 90 องศา 645 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำเครื่องยนต์บล็อกนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์ที่ดีที่สุดในคลาสกลาง ถูกพัฒนาและปรับจูนอย่างต่อเนื่องมาหลายปี ในรุ่น 2026 นี้ซูซูกิปรับปรุงให้การตอบสนองของคันเร่งดียิ่งขึ้น นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันกว่าเดิม เครื่องยนต์ให้กำลังประมาณ 70 แรงม้าและแรงบิดราว 62 นิวตันเมตร แม้ตัวเลขจะดูไม่โหดเท่ารถสปอร์ต แต่สิ่งที่ทำให้ V-Strom โดดเด่นคือความสมดุลของพละกำลัง การส่งแรงบิดเป็นเส้นตรงและต่อเนื่อง ทำให้ขับได้ทั้งในเมืองและทางไกลอย่างสบาย เสียงเครื่องยนต์ V-Twin ยังคงมีเอกลักษณ์เสียงทุ้มต่ำแต่ดุดันเมื่อเปิดคันเร่งซูซูกิยังได้ปรับระบบท่อไอเสียให้เสียงแน่นขึ้นและผ่านมาตรฐานไอเสียใหม่ล่าสุด ระบบหัวเทียนคู่และหัวฉีดอัจฉริยะช่วยให้เครื่องยนต์เผาไหม้สมบูรณ์และคงประสิทธิภาพสูงสุดตลอดการขับขี่ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ในระดับที่ดีมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกัน เกียร์ 6 สปีดของมันเปลี่ยนได้ลื่นไหลทุกจังหวะ อัตราทดเกียร์ถูกจัดเรียงมาอย่างลงตัว เหมาะทั้งกับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางทางไกล ในด้านการควบคุมซูซูกิยังคงทำได้ยอดเยี่ยมเฟรมอลูมิเนียมทวินอสอปาช่วยให้โครงสร้างมีความแข็งแรงแต่ยังคงน้ำหนักที่สมดุล ทำให้ควบคุมง่ายทั้งบนถนนเรียบและทางลูกรัง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ telescopic และหลังแบบ link monoshock สามารถปรับ preload ได้ เหมาะกับการบรรทุกหรือการเดินทางไกล เวลาขับเข้าโค้งรถให้ความรู้สึกนิ่งและมั่นคงแฮนด์กว้างช่วยให้ควบคุมได้ง่ายในทุกจังหวะ น้ำหนักรถถูกกระจายอย่างลงตัวทำให้ขี่ได้คล่องตัวแม้ในความเร็วต่ำ สำหรับคนที่ชอบทางลุย V-Strom 650 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะสามารถวิ่งบนทางฝุ่นหรือกรวดได้ดี เหมาะกับผู้ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่พร้อมสำหรับทุกสภาพถนน ระบบเบรกของรุ่น 2026 นี้ก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกัน ด้านหน้าใช้ดิสคู่ขนาด 310 มิลลิเมตร และด้านหลังขนาด 260 มิลลิเมตร มาพร้อมระบบ ABS มาตรฐานการตอบสนองของเบรกมีความนุ่มนวลแต่มั่นคง ให้แรงเบรกที่มั่นใจโดยไม่สะดุด ด้านเทคโนโลยี Suzuki ได้อัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัยขึ้น มาพร้อมระบบ Suzuki Intelligent Ride System ที่รวมโหมดขับขี่หลายแบบระบบควบคุมการยึดเกาะถนน Traction Control และคันเร่งไฟฟ้าใหม่ที่ตอบสนองได้แม่นยำกว่าเดิม มีให้เลือก 3 ระดับปรับได้ตามสภาพถนนหรือความชอบของผู้ขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบ Low RPM Assist และ Easy Start ที่ช่วยให้การออกตัวและสตาร์ทรถง่ายขึ้นมาก หน้าปัดใหม่แบบไฮบริด TFT ผสมระหว่างดิจิทัลและอนาล็อกแสดงผลชัดเจนอ่านง่าย แม้กลางแดดสามารถดูข้อมูลสำคัญทั้งหมดเช่นเกียร์ระยะทางเชื้อเพลิงโหมดขับขี่และสถานะระบบต่างๆได้ครบถ้วน ระบบไฟส่องสว่างเป็นแบบ LED ทั้งคันไฟหน้าคู่ดีไซน์เฉียบพร้อม Daytime Running Light ที่โดดเด่นไฟท้ายและไฟเลี้ยวก็เป็น LED ทั้งหมดเพิ่มทั้งความสวยงามและความปลอดภัยในเวลากลางคืน ถังน้ำมันความจุประมาณ 20 ลิตรให้ระยะทางต่อถังที่ยอดเยี่ยมเหมาะกับการเดินทางไกลโดยไม่ต้องเติมบ่อย รวมกับเบาะที่สบายและท่านั่งที่ดี ทำให้ V-Strom 650 เป็นหนึ่งในรถที่เหมาะกับการท่องเที่ยวที่สุดในคลาสกลาง Suzuki ยังมีอุปกรณ์เสริมให้เลือกมากมาย เช่นกล่องข้างอลูมิเนียม การ์ดกันล้ม กระจกบังลมเสริม และฐานยึด GPS ให้คุณปรับแต่งรถได้ตามสไตล์การขับขี่ของตัวเอง โดยรวมแล้ว 2026 Suzuki V-Strom 650 คือรถที่สร้างมาเพื่อนักขับที่ต้องการอิสระ ความมั่นใจและความสะดวกสบายในทุกเส้นทางมันไม่ใช่รถที่มุ่งเน้นแรงม้าอย่างเดียว แต่มันคือรถที่ให้ความสมดุลระหว่างพละกำลังและการควบคุม เป็นรถที่พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่อย่างมั่นใจ ราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ราวๆ 370,000 ถึง 400,000 บาทแล้วแต่รุ่นและอุปกรณ์เสริมถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับสิ่งที่รถคันนี้มอบให้ ทั้งสมรรถนะคุณภาพและความอเนกประสงค์ที่ลงตัวที่สุดในคลาส สำหรับใครที่อยากอัปเกรดจากรถเล็กขึ้นมา หรือแม้แต่นักขับมือเก่า V-Strom 650 คือทางเลือกที่มั่นใจได้ที่สุด รุ่นปี 2026 นี้ไม่ได้เปลี่ยนสูตรสำเร็จของรุ่นก่อน แต่มันคือการปรับแต่งให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและความสบาย ท้ายที่สุด 2026 Suzuki V-Strom 650 สีเหลืองคันนี้คือสัญลักษณ์ของความอิสระและจิตวิญญาณแห่งการเดินทาง มันคือรถที่พร้อมพาคุณออกไปบนถนนสายใหม่สายใหม่ให้คุณรู้สึกถึงความสุขของการขับขี่อย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชม WA Auto Review อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวมอเตอร์ไซค์และรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก เราจะกลับมาพร้อมเนื้อหาที่น่าสนใจอีกมากมาย ขับขี่ปลอดภัยเดินทางให้สุดและเจอกันใหม่ในรีวิวหน้าที่นี่ที่เดียวกับ WA Auto Review.